โรคเบาหวานนะครับเป็นโรคเรื้อรังนะครับที่เกิดจากความผิดปกติของการผลิตและการตอบสนองของฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายครับ ทำให้ไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับและมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงครับทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเป็นระยะเวลานานครับส่งผลให้อวัยวะเสื่อมสภาพครับและการทำงานล้มเหลวนำมาซึ่งภาวะแทรกซ้อนครับไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียการมองเห็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับหัวใจขาดเลือดและอาจจะนำมาซึ่งอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยครับรวมถึงนะครับการเป็นแผลที่หายยากนะครับบางรายเนี่ยอาจจะต้องตัดขาออกฟังแล้วดูน่ากลัวใช่ไหมครับวันนี้กรมควบคุมโรคนะครับจึงได้มีวิธีการป้องกันนะครับโรคเบาหวานเป็นยังไงมาฟังกันเลยครับหนึ่งครับเลือกรับประทานอาหารให้หลากหลายเน้นผักผลไม้ธัญพืชแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารหวานมันเค็มครับสองครับควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสามสิบนาทีสัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้งครับสามครับทำจิตใจให้แจ่มใสนะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันครับสี่ไม่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับห้าครับผู้มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีควรตรวจสุขภาพทุกปีครับสามารถติดตามข่าวสารดีๆได้ทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคหรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง